ราศีอะไรต่อ ราศี กุม ราศีกุมนะ ถ้ามองราศีกุมนะ ข้อดีของราศีกุมคืออะไร ข้อดีของราศีกุมคืออะไร คือครอบครัวของราศีกุมเนี่ย มันถึงเวลาที่มันจะต้อง เลือกอะ พวกเราเข้าใจคำว่า ครอบครัวแบบไหนบ้าง ครอบครัวนี่มันก็อาจจะ หมายรวมถึงตั้งแต่เด็กๆที่เราเอาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าน้าอาปู่ย่าตายาย โตขึ้นมาหน่อยแต่ละคนก็มีครอบครัวของตัวเองใช่ไหม ครอบครัวของตัวเอง มันเหมือนกับว่า อาจารย์แบ่งเป็น2กลุ่มแล้วกัน กลุ่มของคนโสดที่กำลังจะแต่งงานอันนี้ราศีกุมนะ ราศีกุมฟังนะ กลุ่มของคนโสดที่กำลังจะแต่งงาน กับกลุ่มของคนที่แต่งงานแล้ว ราศีกุมที่เป็นโสด กับที่จะแต่งงานแล้ว โสดนี่อันนี้ แยกย่อยอีกไปนะครับประมาณว่าโสดที่โสดจริงๆยังไม่มีคนที่เราคาดหวังจะแต่งงานหรือมีคนที่คาดหวังว่าจะแต่งแล้วเนี่ย ขอพูดถึงกลุ่มคนโสดกัน คล้ายกับว่ากลุ่มคนโสดของราศีกุมเนี่ยนะ คือจริงๆแล้วดาวมฤตยูย้ายเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นสารพัดแต่ราศีกุมมันไปเด่นในเรื่องของ การสร้างตัวสร้างครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ครอง กลุ่มคนโสดของชาวราศีกุมเนี่ยนะ ถ้าเป็นคนโสดแบบยังไม่ได้ตกลงปลงใจว่าเราจะเป็นแฟนกับใคร จะมีแฟนดีไหมอะไรทำนองเนี้ย มันอยู่ในช่วง ทางที่จะต้องเลือกว่า จะไปต่อกับเขา หรือว่า จะหยุดความสัมพันธ์ดีแต่มันดูเหมือนกับว่าจะคงสภาพอยู่แบบเดิมมันไม่ได้อย่างบางคนนะบอกว่า ต้องการความชัดเจน บางคนเนี่ย บอกไม่ได้ต้องการหรอกต้องการสถานะที่มันไม่ต้องชัดเจนอะไรมากแต่ ดวงชะตาบอกเอาไว้ว่า พอเข้ากรกฎาคม65แล้วนะ มันจะคงสภาพแบบคลุมเครือ <laughs> บางคนบอกเขาเรียกสถานะเลยนะ ซับซ้อนนะ <laughs> สถานะแบบ ไม่ชัดเจนเลยมันไม่ได้ ราศีกุมอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างหลายๆอย่าง ที่บังคับให้จะต้องเลือกให้ชัดเจน ที่บังคับที่จะต้องเลือกให้ชัดเจนกล่าวคือ จะต้องมีความชัดเจนว่า เรามีสถานะเป็นอะไรกับใคร หรือไม่มีก็คือ ไม่มี แต่แบบว่าสถานะเหมือนกับว่าอะไรนะ อธิบายยากซับซ้อนอะไรเงี้ยมันจะเลี่ยงไม่ได้แล้วไงจริงอยู่ว่าไม่มีใคร ไปบังคับเราได้หรอกแต่สถานการณ์มันจะบังคับเราเอง ถ้าหากว่าคนที่ดวงสมพงษ์สัมพันธ์กับเราดี นะ แล้วเข้ามาในจังหวะชีวิตของเรามีบุญสัมพันธ์กันดีพูดง่ายๆก็น่าจะมีความชัดเจนที่จะต้องมาร่วมชีวิตกันเลยแหละ คือจะเขาเรียกนะ จะดึงจะยื้อจะซื้อเวลาต่อไปไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างดวงแบบนี้นะ อาจารย์ยกตัวอย่างมีแบบคนที่มีชื่อเสียงอะ ช่วงนี้บางทีเป็นข่าวอยู่ด้วยคล้ายๆกับว่า พอเลิกกับคนที่คบหากันมาตั้งนานแล้วพอถึงจังหวะดวงดาวแบบนี้เนี่ย เขาจะต้องเจอแล้วจะต้องแต่งงานเลย ในเวลาอันรวดเร็วอ่ะคือเหตุแห่งการแต่งงานเป็นอะไรไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าผลคือถ้าดาวย้ายราศีแบบนี้เนี่ยเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีกุม ในลักษณะที่ มีการได้สร้างครอบครัวแบบ คาดไม่ถึงแบบชัดเจนมากกว่าอย่างคนที่ไม่ใช่เนี่ยบางที คบหากันมา1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยยังไม่เท่าคนที่จังหวะใช่แล้วดวงเจอแล้วก็แต่งเลยแบบนี้แบบที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยก็มีนะไม่ได้พูดว่าเป็นชื่ออะไรแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าอ๋อ จะได้นึกภาพออกว่า ราศีกุมจะเจอแบบนี้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากราศีกุมเนี่ย มีบุญสัมพันธ์ที่มันไม่เข้ากันกับคนที่คบมาตั้งนานมันก็ถึงจังหวะที่จะต้องเลิกลาหย่าร้างกัน อาจารย์มองงี้นะคนโสดถ้าตีเป็นว่ามีแฟนแต่ยังไม่ได้แต่งงานก็ถือเป็นคนโสดใช่ไหม ก็ถึงคราวที่ถ้าไม่แต่งก็ต้องเลิกเลย ทีนี้มาพูดถึงคนที่มีครอบครัว หลักการเดียวกันเลย คนที่มีครอบครัว บางทีอ่ะ ถ้าดาวมฤตยูย้ายแบบนี้นะ แล้วคบหากันมานะ แล้วมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยจู่ๆมันก็ต้องเลิกลาหย่าร้างเช่นเดียวกันคือมันจะมีความชัดเจนขึ้นมาแบบที่ไม่ต้องพยายามไปถามหากำหนดการหรือเหตุผลเลยว่า อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรอ่ะมันมีความชัดเจนแบบนั้นเลยนะ ดังนั้นต้องไปลุ้นเอานะว่า ของเราหนึ่งเราโสดหรือว่าไม่โสดแต่งหรือไม่แต่งสองมันจะออกมาในทางที่ว่า ได้แต่งงานกันเลยถ้าคนที่มีแต่งงานคนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่า โหได้มี ความมั่นคง ซื้อบ้านผ่อนบ้านด้วยกัน คือบางทีคนมีลูกด้วยกันเนี่ยก็มีความผูกพันระดับหนึ่งมันมีเรื่องของนิติกรรมเข้ามาบางอย่างด้วยเช่นพอมีลูกก็มีเรื่องของมรดกเรื่องของความผูกพันใช่ไหมฐานะของความเป็นพ่อเป็นแม่เข้ามาระดับหนึ่งแต่ถ้าเริ่มแบบ ทำธุรกิจร่วมกันผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันชีวิตมันก็ยิ่งผสานกันไปเหมือนกับว่าเป็นปึกแผ่นเดียวกันน่ะหนาแน่นเข้าไปอีกคือมันมีพันธสัญญาที่มันเหนียวแน่นมากขึ้นน่ะอันนี้คือคนแต่งงานที่เกิดกลุ่มนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เกิดกลุ่มแล้วแต่งงานแล้วดวงจังหวะชะตามัน ชัดเจนน่ะมันจะต้องถูกบังคับให้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่เนี่ย ต่อให้มีลูกกันแล้วต่อให้ผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยกันแล้วมันก็ต้องแยกจากกันอย่างสิ้นเชิงคือ ก็ต้องไปเคลียร์กันว่าลูกเป็นสิทธิของใครบ้านสิทธิของใครรถสิทธิของใครสินสมรสแบ่งครึ่งครึ่งอะไรยังไง อาจจะเป็นเรื่องของคดีความฟ้องร้องกันใหญ่โต ดังที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าเมื่อดาวมฤตยูย้ายราศีในรอบนี้แบบนี้ จะคาดหวังความ นิ่งแน่นอนไม่ได้มันต้องมีการเลือกหรือขยับไปทางใดทางหนึ่ง เหมือนกับความจะอยู่แบบกลางๆเนี่ยไม่น่าได้ คือถ้าเกิดสมมติมองดีใช่ไหม หมายถึงกรรมดีไม่ใช่ว่าวิธีคิดแง่ดีไม่ใช่อย่างนั้นนะอาจารย์กำลังพูดถึงถ้ากรรมดี ที่มาสัมพันธ์กัน เราที่เราไม่รู้ไงถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นช่วงที่กรรมดีหรือว่ากรรมไม่ดีก็ต้องมาเช็คส่วนตัวถ้าช่วงกรรมดีคนโสดได้แต่งงาน คนที่แต่งงานแล้วก็ได้ ซื้อบ้านซื้อรถ มีธุรกิจเพิ่มมีธุรกิจที่ผูกพันกันแต่ถ้ากรรมไม่ดีคนโสดก็ต้องเลิกคนแต่งงานก็ต้องเลิกแล้วก็ต้องแยกจากกันไปเลยคือถ้าไม่มั่นคงก็ล่มสลายมีให้เลือก2อย่าง อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆกับราศีกุม เริ่มจาก7กรกฎาคม65ไปจนถึง ประมาณกลางปี72 7ปีนะและเหตุการณ์นี้มันจะคงอยู่ไป7ปี คำถามคือ ตัวเราอ่ะอยู่ในฝั่งของ จะได้หรือว่าเสียค่อยมาเช็คส่วนตัวนะเพราะว่าอาจารย์ ไม่สามารถเช็คตรงนี้ได้ทุกคนเพราะแต่ละคนรายละเอียดของดวงชะตามันเหมือนอะไรดวงชะตาเนี่ยมันเหมือนกับ การสแกนอวัยวะเราทุกอย่างเลยแน่นอนพอตรวจร่างกายมาแต่ละคนนี่การทำงานของร่างกายไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงนะ นั้นค่อยมาว่ากันนะค่อยหลังใหม่ ใครที่อยากจะปรึกษาเจาะลึกๆเข้าไปนะ ปรึกษาธุรกิจการงานความรักครอบครัวเงินหนี้สิน แผนในชีวิตไปข้างหน้า ค่อยมานัดเวลาตรวจดวงชะตาหลังไมค์กันอาจจะไม่ได้ดูกันตรงนี้ เพราะว่า1เป็นเรื่องส่วนตัวเรา2มันต้องใช้เวลาคนหนึ่งอย่างน้อยก็30 นาทีขึ้นไปอย่างน้อยถ้าตรวจดวงชะตาก็เซตเวลาไว้อย่างน้อย30 นาที หรืออยากจะเสริม ดวงชะตาอาจารย์ก็จะมีวิธีการที่ใช้พลังงานที่ดีเพื่อไปเสริมไปหล่อหลอมให้ดวงชะตาเราก้าวไปนะสู่ความมีสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมว่าดาวมฤตยูย้ายรอบนี้ 84 ปี ถึงจะมาจุดนี้แล้วจะอยู่ตรงนี้ไปอีก7 ปี ดังนั้น ถ้าเราคิดแค่สั้นๆที่สุดเลยนะ7 ปีจากนี้ไป จะมีความสุขหรือมีความทุกข์เนี่ยราศีกุมเดี๋ยวมาดูกันราศีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันต่อไปนะต่อไปนี่คือราศี